สวัสดีทุกคน ในตอนนี้ นาฬิกาเท่าไหร่แล้ววะ 19.01 นะครับ ใกล้จะมีที่เวลานอนแล้วออกเล่นนอน3 ทุ่ม อูอีอา โอ้ฮะ
ก็ไม่เป็นไรเปิดทิ้งไว้ก็เปิดทิ้งก็
หนูทำคลิปอยู่อะ หนูทำคลิปอยู่ แต่ละมื้อแต่ละเด
แต่ละมื้อแต่ละเดย์เหรอ
ยายขอทำคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ ที่ผมจะทำคลิปเพราะ ไดโนเสาร์ของผมมันขี้ดื้อเกินไปวันนี้เราจะมา รับมือกับคนที่แค่ขี้แกล้งแล้วนะครับ อย่างที่หนึ่ง ตบไปแรงแรง อย่างที่สอง แกล้งคืนแกล้งกลับอีนี่โง่ โง่ อย่างที่สามอยู่เฉยๆ ไม่เดี๋ยวมาดินี่เดี๋ยวก็มาดิ อย่างที่สี่ เต้นเพลงให้ดูอีฮิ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 เข้ามาสิ อีฮิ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 เข้ามาสิ My name is Cookie yeah I want ice cream cookie I want my name Cookie I want the rapper Cookie เออไปขอ ผมก็เกิน ไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาวไดโนเสาร์คอยาว ทุกคนก็มีแค่นี้เลยฮะ ก่อนจะจบไป ต้องร้องเพลงอูอีอาสักเลี้ยวอูอีอา อูอีอา อูอีแค่จะเอา อันเนี้ยไปให้เพื่อนทำเฉยๆฮะ Goodbye บ๊ายบาย